The Secret Line Official Account ตอนที่ 48 วิธีการขอบัญชีรับรองบน Computer ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นสอนวิธีการทำบัญชีรับรองนะครับของโปรแกรม Line Official Account เอง ก่อนหน้าที่จะรับชมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ จากขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมีตัว i เล็กๆนะครับ กดเข้าไปนะ จะมี playlist สอนทั้ง Facebook นะครับ YouTube ล่าสุดก็คือโปรแกรม Line Official Account นั่นเอง โอเค ก็เปิดโปรแกรมเลยนะครับ ดังนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ Login นะครับ ซึ่งผมจะทำการ Copy ไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ตรง Description นั่นเอง โอเค ก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอนี้แล้วนะครับ ก็เลือกบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นจะมาสู่เมนูหลักของโปรแกรม Line Official Account นะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ครับคำว่าตั้งค่านะครับ กดเข้าไปนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าการแสดงข้อมูลบัญชีนะครับ ตอนนี้สถานะคือบัญชีทั่วไปนะครับ ให้เรากดปุ่มคำว่ารับรองบัญชีนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่เข้าไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นหมวดหมู่ไหนเนาะร้านค้าร้านค้า ก็ขายของชาขายปลีกนะครับ แต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ เช่นถ้ามีหน้าร้านก็กดหน้าร้านไปนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาใส่ชื่อร้านใส่ที่อยู่นะครับ เขตจังหวัดตามนี้เลยนะครับ ก็ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ก็มาดูข้อกำหนดนะครับ ก็อ่านก่อนนะว่าข้อกำหนดเขามีอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้เราผ่านนะจ๊ะ ซึ่งผมก็กดไปแล้ว2ทีแต่ไม่ผ่าน น่าจะเป็นที่ยังไงเดียบางทีข้อมูลร้านเรายังไม่ชัดเจน ก็อาจจะเกี่ยวกับที่ ID ด้วยครับ เพราะว่า ID Premium ตั้งชื่อไปแล้วก็ไม่ตรงกับชื่อร้าน มันก็เลยไม่ผ่าน แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็สามารถไปติดตามชมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ ก็จะมีคลิปสอนนะครับ เหมือนกันกับ YouTube เลยนะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook นั่นเองได้เรียนกันนะครับ โอเค ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ